เอาละครับผมมาอัปเดตกันนิดนึงนะครับผมกับข่าวสารโลกของใบนี้ <laughs> โลกใบนี้ โลกของใบนี้ รู้สึกช่วงนี้จะลิ้นพันกันจนน่าตกใจนะ สวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney ขอให้ทุกคนมีรับประนันนะครับผมมาพูดถึงเรื่องอ่า Shiba inu นะครับผม Big Doge และ Dark Frontier นะครับเราจะมาเริ่มกับ Dark Frontier ก่อนนะครับผม พรุ่งนี้ผมจะไปงาน Re Chain นะครับผมยังไงก็ตามนะไปไปฟังกันได้ในไลฟ์นะครับผมถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรกันในการไลฟ์นะแต่ถ้ามีปัญหาผมก็จะอัดอัดอัดมาแล้วก็มาลงนะครับผม Dark Frontier นะครับผม Marketplace เปิดขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะผมมองว่าเกมที่ทำตามไตรมาสของเขาได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผมส่วนเกมไหนที่ทำตามไตรมาสของเขาไม่ได้เนี่ยเราพยายาม recheck ซ้ำๆนะว่าบางครั้งเนี่ยอาจทำให้จิตใจเราหม่นหมองลงได้นะครับผมเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับผมถ้าคุณ พยายามใช้จ่ายนะครับผมเลยพยายามใช้เงินนะคุณจะทราบว่า การที่เราเนี่ยนะครับเข้าไปถึงบางส่วนนะมันก็จะทำให้ แป๊บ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  อันนี้คือการ set up นะครับผมในการเข้าระบบนะเขาจะส่งอีเมลมาให้เรานะครับเดี๋ยวไปรับอีเมลก่อนแป๊บนึง เอออีเมลยังไม่มาช่างมันเถอะก็ Dark Frontier ตอนนี้นะครับผมก็มีระบบนะครับในการขายนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขายมีในการขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ burn ทิ้งนะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในตัว reward นะครับ NFT stake นะครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าดีนะผมว่านะไอตัว ดี เอฟ เอฟ ซี คืออะไรวะ ดี เอฟ ซี ซี คืออะไรฟะเนี่ย Dark Frontier Marketplace เหรออ่าอันเป็นอ๋อเครดิตนะครับผมที่เกิดขึ้นนะเท่าที่เห็นนะที่เครดิตที่อยู่ในเกมเนี่ยเขาก็ดูหน่อย รายละเอียดนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่ผมยังไม่ทราบอือฮึ โอเค confirm แป๊บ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 เรียบร้อย confirm เรียบร้อยจากนั้นก็ใส่ password เดี๋ยวเลย password request คืออะไรวะ อ๋อ password ตามนี้เหรอ ซึ่งจริงๆแล้ว password ตัวนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะฮะสำหรับใครที่ไอ้นี่ก็ลอง password ของตัวเองดูได้นะครับ อ่าฮะใช้ password เสร็จแล้วไงต่อ เออ อืม นี่ผมมา recheck เฉยๆนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เอ่อ work อะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวนะมันมีปัญหาอะไรกับตัว store วะ แสดงว่าตัว store ยังมีปัญหาอยู่นะครับณเวลานี้ณปัจจุบันนี้นะครับยังมีปัญหาอยู่ ก็อย่าเพิ่งไปเข้าไปนะฮะมันมีความเสี่ยงพอสมควรนะครับผมในการที่จะเข้าถึงระบบในระบบที่ยังไม่พร้อมนะฮะ ออกไว้ด้วยฮะเผื่อไว้ เดี๋ยวคอนเนคไว้ก่อน ผมไม่ได้ตัวผมไม่ได้ revoke นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเค ลบทิ้งมันไปก่อน เกะกะ ตัว ดี เอฟ ซี ซี คือตัวที่ใช้ภายในเกมนะครับผมก็จะมีcraft ของนะครับ อัปเกรดของ อัปเกรด skill นะครับผม แล้วก็ทำตัวซื้อ accessory necessary นะครับผมทรัพยากรนะครับ แล้วก็เทรดตัว Dark ขึ้นมานะครับ ก็น่าจะเป็นระบบเกมที่เขาคิดขึ้นมานะครับผม แล้วก็เป็นตัวที่เขาบอกว่า support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ในส่วนของ Telegram Discord นะครับผม ก็ต้องดูต่อไปนะว่าตัวนี้จะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ในการใช้งานของเขาก็คือ ดี เอฟ ซี ซี นะครับผมเล่นภายในเกมนะ โอเค น่าจะจบส่วนนี้นะครับผมมาส่วนของอ่า Baby Doge นะครับผม Dark Frontier จบแล้วเริ่ม Dark Frontier อ๋อตลาดยังไม่ได้เปิดมั้งผมเข้าใจผมใจผิดว่าตลาดเปิดแล้วตลาดยังไม่เปิดนะฮะ อันนี้ก็เป็นแค่รายละเอียดปลีกย่อยที่เพิ่มขึ้นมาเฉย Baby Doge อีกสามอ่าอีกสามชั่วโมงจากนี้นะครับผมก็คือช่วงเวลาของวันนี้แหละครับนะก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ current floor อยู่ ศูนย์จุดสอง นะ คุณสามารถจะไปมินได้ ศูนย์จุดหนึ่งหก กับแก๊สนะครับผมกับ Baby Doge นะกระเป๋าหนึ่งซื้อได้ยี่สิบใบนะ จริงๆก็ไม่ต้องซื้อถึงขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วนะครับผมแล้วแต่คุณชอบนะ ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับผมผ่านๆได้ผ่านๆไปนะครับ แล้วแต่แล้วแต่มุมมองของคนนะครับผม อันนี้ผมรู้สึกว่าสบายๆนะฮะแล้วแต่คุณอยู่แล้วนะครับ Baby Doge Mint นะครับ โอเค ผ่านไปทิ้งไปอ๋อสำหรับใครที่ไปมิ้นนะครับผมมิ้นผ่านตัวอันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในการทิ้งลิงก์มิ้นนะครับผม ซึ่งอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัว connect ของนี้แล้วนะ มันเกี่ยวกับส่วนของส่วนต่างนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมอีก สาม ชั่วโมงจะได้เข้าสามารถเข้าซื้อได้นะครับ อีกประมาณตอนตีสองนะครับ โดยประมาณตีสองยี่สิบนะประมาณนี้แหละ โอเค Shiba inu นะครับ Ecosystem นะครับ พูดกันนิดนึงนะครับผมกับตัว Shiba Scam Token นะครับ and Team Team อ่า Spoof Shiba Inu Dev นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องมาพูดคุยกันนะครับผม โทเค็นหลอกลวงพยายามปลอมแปลง Shiba Inu Deployer อ่าโพสต์ด่วนเพื่อแจ้งนะครับ เตือนชุมชนนะครับเดี๋ยวกับโทเค็นหลอกลวง Shiba Inu Dev นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะเชฟแชปเชฟแชปตอนแรกเมื่อฉันเห็นธุรกรรมทางการเงินของโทเค็นเวสที่เข้ามาใน Shiba Inu Deployer สอง ฉันรู้สึกประหลาดใจแต่ไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะเพราะถูกงานของ Shiba The Metaverse ขายที่ดินเข้าครอบครอง เข้าครอบงำแต่เมื่อมองลึกลงไปในโค้ด ฉันพบว่านี่เป็นการหลอกลวงอีกรูปแบบหนึ่งหรือการตลาดที่ชาญฉลาด ธุรกรรมของ Etherscan ที่แสดงให้เห็นว่าโทเค็น Verse จำนวนเท่านี้ถูกโอนมาจาก Shiba Inu Deployer เป็น Shiba Inu Deployer สอง เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดมา เนี่ยผมพยายามกดให้มันดีทำไมผมรู้สึกว่าผมกด back ทำไมกัน เนี่ยนะครับผมในขั้นตอนตรงส่วนนี้นะที่มันมีเนี่ย Shiba Inu Deployer นะครับผม Shiba Inu Deployer สอง นะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วมันไม่ใช่ Shiba Inu ของแท้นะครับ ต้องบอกก่อนนะ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับผมอย่างไรก็ตามนะเป็นเพียงกลไกทางการตลาดเนื่องจากข้อมูลเฉพาะนี้มาจากเหตุการณ์ที่ปล่อยออกมาจากสัญญาอัจฉริยะ Etherscan นะครับผมอาศัยเหตุการณ์เหล่านั้นนะเพื่อแสดงข้อมูลหลักฐานในการโอนโทเค็นนะครับผมโทเค็นที่ซื่อสัตย์ทั้งหมดจะปล่อยข้อมูลที่ถูกต้องเป็นเหตุการณ์ที่ถูกต้องนะครับและผู้ส่งและผู้รับเนี่ยที่ถูกต้องนะครับอย่างไรก็ตามสัญญานี้เนี่ยได้สร้างรหัสโดยเฉพาะเพื่อปล่อยเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายนะครับโดยที่ผู้ส่งและผู้รับโดยพลการนะครับเมื่อโทเค็นสามารถเชื่อมโยงตัวเองในกระเป๋านะครับผมนี่คือส่วนรหัสที่เป็นอันตรายสัญญาโทเค็นในบรรทัดที่สองร้อยแปดสิบสามนะครับอันนี้นะสองแปดสามไปนึงนะ the sender owner นะครับ read deployer นะครับอันนี้จำไว้นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูนะเราสามารถที่จะ recheck ได้นะครับว่ามันมีปัญหาตรงส่วนไหนที่มีโอกาสเป็นอันตรายต่อตัวเราเองได้นะครับ แจ้งให้ทราบนะครับผมผู้ส่งคือเจ้าของนะผู้ส่งก็คือ lead deployer นะครับผมทั้งหมดนี้เป็นก่อนเหตุการณ์ ก่อนการ transfer นะครับที่ถูก trigger นะครับสำหรับการโอนทั้งหมดจากเจ้าของสัญญานะผู้ส่งจะถูกเขียนทับโดยตัวแปรนะครับผมซึ่งจะถูกค่าคงที่แบบ hard code เป็นสัญญาเดียวกันนะครับผมสามารถดูได้ในส่วนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับผมส่วนนี้นะ Delete Deployer นะครับ Public Owner นะครับผมซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย มีโอกาสที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับผม และตามที่คาดไว้นะครับ Lead Deployer นะครับผมจะถูกจัดเก็บใน Shiba Inu Deployer นะซึ่งหลอกคนจำนวนมากนะครับรวมถึงตัวฉันเองด้วยเพราะว่าโทเค็นนี้มาจากผู้ปรับใช้ชิปให้ FOMO เข้าไปนะต้มตุ๋นนักการตลาดที่สละที่สลาดสลาดอะไรนะฉลาดในการเขียนโปรแกรมนะครับผมเพื่อหลอกลวงคนหลายล้านคนบางครั้งโค้ดที่เป็นอันตรายอาจทำให้กระเป๋าเงินของคุณหมดไปเมื่อได้รับโทเค็นนะครับผมอันนี้เป็นอันตรายอย่างหนึ่งนะที่ต้องระมัดระวังนะครับ เราเห็นสิ่งนี้ทุกครั้งเนี่ยเมื่อทำให้เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าผิดพลาดใจสลายนะครับดังนั้นโปรดอย่าตอบสนองข้อความดังกล่าวในคริปโตฟังช่องทางโครงการอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับผมเพื่อประหยัดเงินของคุณนะช่องทางของชิบะที่เป็นทางการที่สุดนะครับที่ประกาศทั้งหมดมีอยู่ใน Discord ที่ Twitter แล้วนะครับผมยังไงก็ตามก็ลองเข้าไปดูได้นะซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมใน Linktree นะซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนนั้นก็น่าจะสามารถที่จะเข้าถึงได้อย่างปลอดภัยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่มาเตือนกันนะครับว่า Shiba Inu Deployer สองเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Shiba Inu นะครับผมแล้วก็มันมีความอันตรายนะเพราะถูก report นะว่าเป็นสแปมนะครับผมยังไงก็ตามนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนนั้นมีความสามารถเพียงพอนะบางครั้งอาจจะหลงพลาดไปบ้างนะครับผมก็ยังไงก็ตามก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ